ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เปลี่ยนเรื่องใหม่ แต่ถ้าว่าก็ไปทำนอง ที่เรียกว่าทำบุญร่วมชาติใส่บาตรร่วมขันเป็นเรื่องแบบเดียวกัน ตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่ามีความประสงค์อยู่อย่างหนึ่ง คือต้องการให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ได้รับทราบว่าการบำเพ็ญกุศลร่วมกัน ทำทุกอย่างเหมือนกัน อย่างเรื่องพระมหากบิน ท่านก็ไปสวรรค์ร่วมกัน ไปเกิดเป็นมหาเศรษฐีร่วมกัน แล้วก็ไปนิพพานร่วมกัน ทีนี้สำหรับเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องพระมหากบิน เป็นเรื่องของท้าวสักกะ หรือเรื่องของพระอินทร์ เป็นอันว่ามีคนบางคนในคณะของท่าน เวลาเขาทำบุญกันแต่ก็ไม่ยอมทำบุญร่วมด้วย คนที่ไม่ยอมทำบุญร่วมด้วยไม่ไปเกิดร่วมกัน จะได้ชี้ชัดให้บรรดาในพุทธบริษัทเห็น ว่าสามีภรรยา ถ้าหากว่าสามีทำภรรยาไม่ทำ แล้วก็ไม่โมทนาด้วยไม่มีโอกาสที่จะไปอยู่ร่วมกัน หรือว่าภรรยาทำแต่ว่าสามีไม่ทำ ไม่มีโอกาสโมทนาด้วย ก็ไม่มีโอกาสจะไปอยู่ร่วมกันนี่หมายถึงสวรรค์ แต่สำหรับในเมืองมนุษย์นั้นสามีทำดีหรือว่าภรรยาทำดีแต่สามีไม่ทำสามีทำดีแต่ภรรยาไม่ทำ เกิดมามีตระกูลต่างกันแต่ต้องมาแต่งงานกัน นี่เรื่องกฎของกรรมต่างๆมันมีอย่างนี้ จึงนำเอาพระสูตรมาเล่าสู่กันฟังที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส สำหรับวันนี้ก็จะนำเรื่องของท้าวสักกะ หรือที่เราเรียกกันว่าพระอินทร์ มาคุยกับบรรดาท่านพุทธบริษัท เพื่อเป็นเครื่องประดับความรู้ ความมีอยู่ว่าเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงอาศัยเมืองสาวัตถี และประทับอยู่ใน กูตะสารา ประทับอยู่ในกูตาคารศาลาเขาอย่างนั้น กูตาคาร เขาแปลว่าเรือนยอด กูตาคารนี่มีคำว่าเรือนยอดแต่ยอดที่ในที่นี้จะเป็นยอดแบนปั้นลมหรือว่ายอดแหลมก็ไม่ทราบ ทรงปรารภเรื่องราวของท้าวสักกะเทวราชคือพระอินทร์ ยังได้ทรงตรัสพระธรรมเทศนาว่าอัปมาเดนะ มควาเป็นต้น ในใจความในเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่า ความท่านบอกว่าความพิสดารของเรื่อง นี่ว่ากันตามบาลีเลยบรรดาท่านผู้ฟังที่ได้ไม่สงสัย ความมีอยู่ว่าพระเจ้าลิทวีนามว่ามหาลิ บางทีเราก็เรียกกันว่ามหาลี ท่านอยู่ในเมืองเวสาลี ได้ทรงสดับพระธรรมเทศนาสักกปัญหาสูตร หมายความว่าเรื่องราวที่เกี่ยวถามเรื่องปัญหาของพระอินทร์ ที่พระบรมศาสดาทรงตรัสแล้ว นี้ท้าวเธอก็ทรงดำริคือว่าคิดว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสสมบัติของพระอินทร์ไว้มากมายด้วยกัน ว่าพระอินทร์นี่มีสมบัติมหาศาลตามที่มนุษย์เรามีไม่ได้ แล้วก็มีความใหญ่โตมโหฬารทั้งพระราชฐานคือวิมานเป็นที่อยู่ก็ดีแล้วพระองค์เองก็ดีเครื่องแต่งตัวของพระองค์นี่ มนุษย์หลายร้อยคนแต่งไม่หมด เป็นอันว่าสมัยนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคต ทรงพรรณนาไว้มาก แล้วพรรณนาไว้ตามความเป็นจริง นี่ท่านท้าวมหาลีเกิดสงสัย ความจริงเรื่องสงสัยนี่ก็แบบเดียวกับพวกเรา ที่อ่านพระสูตรหรือว่าได้ยินเรื่องราวต่างๆ ที่บ้านเขาคุยฟังบ้างพระพูดให้ฟังบ้าง คิดว่าเรื่องราวทั้งหลายเหล่านี้มันจะเป็นไปตามความจริงตามนั้นหรือเปล่า นี่เป็นเรื่องของการสงสัยก็เป็นเรื่องธรรมดา เราจะไปนั่งประณามคนที่เขาสงสัยนี่มันก็ไม่ถูก เขาก็สงสัยแล้วก็หาว่าโง่บ้างบ้าบ้างเซ่อบ้างเซ่อบ้างมันก็ไม่ถูก เพราะเรื่องราวที่เราหาเหตุหาผล เอาบุคคลมายืนยันไม่ได้ก็ต้องสงสัยกัน ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าคนไม่เคยไปประเทศอเมริกา เขาเล่าลือกันว่าประเทศอเมริกานี่มีตึกตั้ง100 ชั้น และ100 ชั้นเศษ เรามานั่งดูในเมืองเราสมัยนี้ยังเก่งแล้วก็สร้าง25 ชั้น รู้สึกว่ามันก็สูงหนักน้ำหนักมันก็สูง ถ้าสร้างตั้ง100 ชั้นนี่มันจะสร้างได้ยังไง ดีไม่ดีความแข็งของแผ่นดินทนไม่ไหวก็ต้องทรุด <coughs> นี่เป็นอันเรื่องว่าคนเรา แม้แต่เรื่องในเมืองมนุษย์ยังสงสัย นี่เอาเรื่องของเทวดามาพูดกันก็สงสัยใหญ่ <coughs> เป็นนั้นว่าท่านท้าวมหาลีท่านก็สงสัยเรื่องที่พระพุทธเจ้า เทศเรื่องราวของ พระอินทร์หรือว่าท้าวสักกะว่ามีมากเหลือเกิน เครื่องประดับอะไรถ้า60เล่มเกวียนไม่เคยเห็น เล่มเกวียนเดียวมนุษย์เราทุกคนหลายคนก็มันตุแต่งกันไม่ไหว ถ้าจะแต่งให้พอเหมาะพอดี <coughs> ก็ประดับหนึ่งเล่มเกวียนก็ต้องใช้คนตั้ง100 หรือ 200 คน นี่พระอินทร์องค์เดียว มีเครื่องประดับกายตั้ง60เล่มเกวียน แล้วก็มีวิมานตั้ง1,000 ชั้น มันเป็นไปไม่ได้ <coughs> ท่านท้าวมหาลีมีความสงสัยข้อนี้เหมือนกับเราสงสัย จึงได้ย่องย่องเข้าไปถามองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่าท้าวสักกะหรือว่าพระอินทร์ที่พระองค์ทรงกล่าว ว่ามีจริงๆหรือพระเจ้าค่ะ นี่สงสัยนะ ถามว่าพระอินทร์ที่พระองค์กล่าวถึงสมบัติมากมาย มีทิพยสมบัติมีร่างกายใหญ่โตมีอะไรต่ออะไรเนี่ย พระองค์เห็นจริงๆหรือนี่เขาแน่เหมือนกันถ้าสงสัยก็ถามกัน ตอนนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าเราเห็นจริง ท้าวมหาลีก็บอกว่ามันยากนะพระองค์นะ <coughs> มันยากเพราะว่าท้าวสักกะหรือว่าพระอินทร์ผู้เป็นจอมเทวดา ที่พระองค์กล่าวว่าเห็นนั่น ข้าพระพุทธเจ้าถือว่า พราหมณ์ก็ไม่สามารถจะเห็นได้ แต่ว่ายกย่องว่าพระอินทร์เป็นมีผู้มีบุญพิเศษ สงสัยว่าพระอินทร์ที่พระองค์ทรงเห็นจะเป็นพระอินทร์ปลอมมากกว่า <coughs> เอาก็แล้ว <coughs> เป็นอันว่าท้าวมหาลี ทรงสงสัย สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาจึงทรงตรัสว่า ท้าวมหาลี ท้าวสักกะหรือว่าพระอินทร์ ผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลายเนี่ยอาตมาภาพเห็นตัวจริง ไม่ใช่เห็นตัวปลอมไม่ใช่ภาพหลอน ท่านท้าวมหาลียังตรัสว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ท้าวสกะนั้นหรือว่าพระอินทร์นั้น น่ากลัวจะเป็นตัวปลอมข้าพเจ้าไม่แน่ใจ เพราะว่าจอมเทวดาผู้นี้ใครๆก็เห็นได้ยากนัก นี่ท่านกล้ายืนยันแต่ความจริงคนกล้าประเภทนี้พระพุทธเจ้าไม่ทรงติ ถึงแม้ว่าอาตมาเองก็เห็นชอบด้วยและการสงสัยอะไรกันก็ถาม แต่ว่าระวังอย่ามาถามอาตมาเขาก็แล้วกัน ว่าเคยเห็นพระอินทร์จริงๆไหมถ้าถามแบบนี้ก็น่ากลัวจะบุ้ยไปหาพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าท่านเห็นท่านว่าเห็น อาตมาเป็นพระเป็นลูกศิษย์ท่านต้องบอกว่าเห็นตามอาจารย์ แล้วท่านจะถามว่ามิเช่นนั้น ก็จะกลายเป็นเถรสองบาทใช่ไหม อาจารย์สองบาทก็ส่องมั่งโดยไม่มีเหตุไม่มีผล เอ้นี่จะมานั่งคุยกันเรื่องนี้เรื่องอะไร มันจะเสียเวลาเป็นนั้นว่าเล่าเรื่องต่อไปดีกว่าเวลาล่วงมามากแล้ว เป็นนั้นว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัส กับท้าวมหาลีท้าวมหาลิหรือท้าวมหาลีก็ได้ภาษาบาลีก็เรียกท้าวมหาลิ แต่ว่าภาษาไทยๆมันลิ้นอ่อนล่อท้าวมหาลีดีกว่า แล้วก็จำไว้ด้วยว่าตามบาลีจริงๆเป็นมหาลิ ว่ามหาลี อาตมาภาพเนี่ยรู้จัก ตัวท่านพระอินทร์หรือว่าท้าวสักกะเองด้วย แล้วก็แถมยังรู้ด้วยว่า ท้าวพระอินทร์หรือว่าท้าวสักกะเนี่ย เคยทำบุญบารมีอะไรมา จึงได้เป็นพระอินทร์ นี่พระพุทธเจ้าบอกรู้อาตมาภาพรู้ทุกอย่าง แล้วก็ ตอนนี้ไปจะคุยให้ฟังทำไมอย่างนั้น ขอท่านท้าวมหาลีนั่งฟังให้ดีอาตมาภาพจะคุยให้ฟัง ว่าไม่ใช่แต่เพียงเป็นรู้จักว่าในสมัยที่ท่านเป็นพระอินทร์อย่างเดียว ก่อนที่จะมาเป็นพระอินทร์ก็ทรงรู้ด้วย บรรดาท่านผู้รับฟัง คงจะสงสัยว่าวิชาอย่างนี้พระพุทธเจ้ารู้ได้ยังไง อย่างนี้เราก็เรียกกันว่า ต้องได้ทิพยุคุยาน หรือว่าจุตูปปาตญาณ เป็นอันว่าญาณที่จะพึงรู้ได้นี้เขาเรียกว่าจุตูปปาติญาณ เป็นอันว่าท่านที่ได้ฌานโลกีก็ดี ท่านที่เป็นพระอริยเจ้าก็ดี ถ้าฝึกในด้านวิชาสามคือฝึกทิพยจักขุญาณ เมื่อเข้าถึงฌานสี่อารมณ์เป็นจุตูปปาติญาณก็รู้ได้หมด รู้ว่าคนที่มาเกิดแล้วสัตว์ที่มาเกิดแล้วเดิมทีมาจากไหน เขาตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหนเพราะอาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัย นี่ถ้าสงสัยแล้วก็บรรดาท่านพุทธบริษัท เราก็ฝึกอารมณ์จิตให้เป็นสมาธิ แล้วทำจิตให้เข้าถึงจุตูปปาติญาณ แต่ก็ระมัดระวังอุปาทานอย่าให้มันมีเกิดขึ้น ถ้ามีอุปาทานเกิดขึ้นมันก็พบกับภาพหลอน เราก็ต้องสอบสวนทนพยานให้แน่ชัด ว่าสอบสวนทนพยานดีแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นของไม่หนัก สำหรับสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอทำกันได้แล้วก็ไม่ยากนัก ที่พูดให้ฟังก็เพราะว่ามีเรื่องปรากฏมาในพระสูตรใด พาดพิงเรื่องอาการอย่างใดก็เล่าให้คนกันฟังสูตรตามนั้น หากบรรดาท่านหลายมีความสงสัยแล้วก็ไปดูหลักสูตรวิชาสาม ในสมถภาวนา อันนี้บรรดาท่านหลายที่มีความสงสัยและก็เอาจริง ปฏิบัติจริงจะพบจริงตามนี้จะรู้เห็นเทวดาได้พรหมได้นรกสวรรค์ได้ และจะรู้กฎของกรรมของเทวดาแต่ละองค์แต่ละองค์ หรือว่ารู้กฎของกรรมของสัตว์นรกว่าความทำความดีประเภทไหนทำความชั่วประเภทไหนจะมาเกิด ในสถานที่นี้ ถ้าปฏิบัติตนได้อย่างนี้ก็จะไม่สงสัยในคำ แนะนำหรือคำพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มันก็เป็นของไม่ยาก แล้วก็ยังมีประโยชน์อยู่ ยังมีประโยชน์อีกมากสมมติว่าแม่บ้านฝึกได้แบบนี้ ก็จะนั่งดูพ่อบ้านที่ไปเที่ยวแล้วก็ไปไม่ตรงทางบางทีกลับจากทำงานแวะข้างทางรู้ได้ด้วย แล้วเรารู้ก่อนได้ด้วยใครจะมาขโมยของเราขโมยไปแล้วเอาใครเป็นคนเอาไปแล้วเอาไปไว้ที่ไหน อันนี้พูดกันไปเรื่องจะสั้น เพราะก็บอกแล้วนี่ว่า ถ้าบรรดาพระสูตรเรื่องใด มีธรรมะตอนใดอยู่ในพระสูตรก็จะนำเรื่องนั้นมาเล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆนี่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสต่อไป ว่ามหาลี ท้าวสกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย อย่าลืมคำว่าท้าวสกะหมายถึงพระอินทร์ ในกาลก่อนที่เป็นมนุษย์ ได้นามชื่อว่ามะคะ เพราะฉะนั้น เขาจึงเรียกท่านว่า ท้าวมัคควาน มัคควา เพราะในสมัยก่อนมีนามว่ามะคะ พอมาเป็นธรรมดาเข้าเรียกว่าท้าวมัคควา นี่ชื่อพระอินทร์ท่านมีหลายชื่อ แล้วทรงตรัสต่อไปว่ามหาลี ท่านพระอินทร์หรือว่าท้าวสกะผู้เป็นจอมเทวดาทั้งหลาย ในกาลก่อนที่เป็นมนุษย์โน้น ได้เป็นคนให้ทานไว้เสมอๆชอบให้ทาน เพราะฉะนั้น เวลาที่เป็นเทวดา ท่านจึงมีพระนามว่า ท้าวปุริน ทะ อ่านให้ดีก็ปุรินททะ เนี่ยปุรินทะ นี่ท่านบอกก็ดูก่อนท้าวมหาลี นี่แม้ว่าชื่อพระอินทร์นี่มีเยอะ จำไม่ด้วย ว่าท้าวสกะหรือพระอินทร์ผู้เป็นจอมเทวดาทั้งหลาย ในสมัยในกาลก่อนคือในสมัยที่พระองค์เป็นมนุษย์ ได้ให้ทานโดยความเคารพเวลาที่จะให้ทาน ไม่ใช่สักแต่ว่าให้แล้วถือว่าขอทานเป็นผู้ขอเป็นทาสผู้รับไม่ใช่อย่างนั้น เวลาจะให้ทานก็มีความเคารพมีเจตนาตั้งใจโดยเฉพาะเคารพในทาน เพราะฉะนั้นเวลาที่มาเป็นเทวดาเขาจึงเรียกท่านว่าท้าวสักกะ ว่าท้าวสักกะนี่คือมีความเคารพผู้มีความเคารพ นี่ต่อไปท่านกล่าวว่ามหาลี ท้าวสักกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ในกาลก่อนคือในสมัยที่เป็นมนุษย์ ได้ให้ที่อาศัย แก่บรรดาประชาชนทั้งหลายไม่จำกัด เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านมาเป็นเทวดา เขาจึงให้นามว่าท้าววาสวะ ในชื่อท่านเยอะจริงๆถ้าเป็นคนก็น่ากลัวต้องมีบัตร ประจำบัตรประชาชนหลายใบ แล้วทรงตรัสต่อไปว่าท้าวมหาลี ท้าวสกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ในเวลาที่ท่านจะคิดอะไรนี่ ท่านคิดรวดเดียว ได้ตั้งพันเรื่อง ฉะนั้น เวลาที่ท่านเป็นเทวดาจึงให้นามว่าท้าวสหัสขะ สหัสขะนะ แล้วท่านตรัสแต่ว่าท่านท้าวมหาลี นางอาสุรกัญญาที่ลูกสาวคือลูกสาวของอสูร มีนามว่านางสุชาดา มาเป็นประชาบดีของท้าวเธอ ประชาบดี มาเป็นเมียก็แล้วกันนะ มาเป็นเมียเวลาไปไหนก็เอาไปด้วยองค์เพราะว่าองค์นี้ไม่มีวิมานเป็นที่อยู่ เมื่อท้าวเธอเป็นจอมเทวดาและมีนางประชาสุชาดาเป็นประชาบดี เป็นภรรยา คือไปนำมาจากสำนักของอสูร ฉะนั้นเวลาที่มาเป็นเทวดาฉันจึงให้นามว่าท้าวสุชัมบดี เนี่ยชื่อเมียมาเป็นสรณะมานำหน้า และได้กล่าวต่อว่า ท่านท้าวมหาลี ท่านท้าวสกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย เสวยราชสมบัติ มีอิสริยาธิปัตย์หมายว่ายาว มีอิสริยยศใหญ่แห่งเทวดาบนชั้นดาวดึงส์ ที่ใหญ่โตกว่าเทวดาบนชั้นดาวดึงส์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกนามว่า เทวานมินทะ แปลว่าเป็นผู้เป็นใหญ่กว่าเทวดาทั้งหมด นี่ยังไม่หมด ท่านทรงตรัสว่าท้าวมหาลี ท้าวสกะ ถึงความเป็นท้าวสกะแล้วคือว่าถึงความเป็นพระอินทร์แล้วเนี่ยกลัวจะจำผิด สกะที่เขาต้องทราบว่าเป็นพระอินทร์ ท่านได้สมาทาน คือเรียกว่าท่านได้สมาทานวัตบทเจ็ดใด นะ วัตบทเจ็ด ท่านบอกว่าใดวัตบทเจ็ดนั้น เป็นอันว่าท้าวสกะผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลาย ในสมัยที่ท่านเป็นมนุษย์ในกาลก่อน ท่านสมาทานวัตบทเจ็ดให้บริบูรณ์สมบูรณ์ เราจะบอกให้ คือเรา ท่านคิดไปอย่างนี้ว่าวัตบทเจ็ดประการท่านทำครบ จะไม่ดีในบรรดาท่านผู้ฟัง คนที่จะเป็นพระอินทร์ได้ต้องมีวัตบทคือมีคุณธรรมเจ็ดประการวัตบทเนี่ยเดี๋ยวจะไม่รู้ คือไอ้บทไอ้ปาฐบทนี่แปลว่าถึงแห่งการปฏิบัติเจ็ดประการ จะลืมบอกไป คือว่าเราพึงเป็นผู้เลี้ยงบิดามารดาตลอดชีวิต นี่ท่านเป็นผู้มีความกตัญญูรู้คุณ เลี้ยงบิดามารดาให้เป็นมีให้มีความสุขดำริอยู่อย่างนี้ตลอดกาลว่าพ่อแม่ยังไงไงก็เป็นพ่อเป็นแม่ ไม่ใช่มาอาศัยท้องเกิดโดยพ่อแม่ไม่ตั้งใจตามที่เขาพูดกันสมัยนี้ เอาละเอานี่ค่อยว่ากันเวลามันเหลือน้อยข้างหน้ายังมีเวลาอีก แล้วก็สองพึงเป็นผู้มีความประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลตลอดชีวิต หมายความไม่เป็นคนกันด้างขึ้นชื่อว่าผู้ใหญ่ในตระกูลที่มีอายุแก่กว่านับตั้งแต่พี่ขึ้นไป ท่านมีจริยาอ่อนน้อมเป็นปกติ และสามเป็นผู้พูดวาจาอ่อนหวานตลอดชีวิต ใช้วาจาสุภาพอ่อนหวานเป็นที่รักของบุคคล สี่ ไม่พูดส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นใดเขาแตกร้าวกัน แล้วก็ไม่แกล้งใส่ใครเขา ห้า มีจิตใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ หมายความว่าขึ้นชื่อว่าความตระหนี่ขี้เหนียวไม่มี ชอบให้เนี่ยคนชอบให้จะขี้เหนียวได้ยังไง แล้วก็หก มีเครื่องบริจาคอันสละแล้ว มีฝ่ามืออันล้างแล้ว ยินดีแล้วในอันละ ควรแก่การขอ ยินดีในอันที่จะจำแนกแจกทาน ท่านว่าอย่างนั้นพึงอยู่ครอบครองเรือนตลอดชีวิต นี่หมายความว่า ท่านพร้อมในการเสียสละ แล้วก็ยินดีในการให้ ยินดีในการจำแนกแจกทานให้ทานอยู่เสมอ แล้วก็อยู่ครอบครองเรือนตลอดชีวิต หมายความไม่ได้ครอบครองวัด ไม่ได้ครอบครองบ้านหมายว่าอยู่กับภรรยาสามีร่วมกันเนี่ยอยู่กันอย่างเป็นสุขไม่เคยแตกแยกจากกัน มีความเห็นจกเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเป็นอันดี ข้อเจ็ดเป็นผู้กล่าวคำสัตย์ตลอดชีวิต พึงเป็นผู้ไม่โกรธตลอดชีวิตนี่ว่าโรคกันไปเลย นะ แล้วก็ไม่มีความกล่าวพูดเฉพาะความจริงไม่โกหกมดเท็จไม่ใส่ร้ายชาวบ้านชาวเมืองเขา ไม่แกล้งกล่าวหาเพียงแค่อะไรนิดอะไรหน่อยพอสงสัยว่าไอ้คนนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นคนนี้น่าจะเป็นอย่างนี้ไม่มี แล้วก็ไม่มีความโกรธไม่มีความผูกโกรธใครไม่ใช่นั่งจองล้างจองผลาญจองเวรจองกรรม ว่าไอ้คนประเภทนี้จะต้องจองล้างจองผลาญมันจนกว่าชีวิตจะหาไม่ นี่จะต้องทำลายไม่สิ้นซากไปไม่งั้นเราไม่หายโกรธ ไม่สมแค้นอาการอย่างนี้ไม่มีแก่พระอินทร์ ในสมัยที่เป็นมนุษย์ แล้วท่านบอกต่อไปว่าถ้าความโกรธจะพึงเกิดขึ้นกับเราไซ หมายความถ้าความโกรธมีขึ้นกับจิต ท่านก็จะหักห้ามมันเสียโดยทันที นี่ว่าไม่ใช่ว่าไม่โกรธมีโกรธเหมือนกันถ้าโกรธขึ้นมาห้ามทันทีทันใด องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสว่ามหาลี ท้าวเสกะถึงความเป็นท้าวสกะคือพระอินทร์จะได้เป็นพระอินทร์ได้ เพราะวัตบทเจ็ดประการอันใด วัตบทเจ็ดประการนั้น ได้เป็นของท้าวสกะผู้บรรจอมเทวดาทั้งหลาย ในสมัยครั้งเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ในกาลก่อน สมาทานวัตบทนี้แล้วจึงได้เป็นเทวดาได้เป็นพระอินทร์ นี่จะว่าแต่เราเห็นพระอินทร์เลยทำไมอย่างนั้น แม้แต่คุณธรรมที่ทำให้ท่านเป็นพระอินทร์เราก็รู้ ไม่ใช่จะมานั่งรู้จักว่าเป็นพระอินทร์ตามที่ท่านท้าวมหาลีสงสัย เป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่รับฟัง วันนี้ก็เลยได้กันแต่คุณธรรมของพระอินทร์แบบย่อๆเป็นการเล่าเรื่องสู่กันฟัง อาจจะไม่จุใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่ว่าแต่บทจะเป็นการฟังไว้จำไปได้สักนิดหนึ่งก็ดีเหมือนกัน ถ้าจะคุยอะไรกันต่อไปก็น่ากลัวจะไม่สำเร็จ ก็เกรงว่าเวลาจะเข้าไปก้าวก่ายกับเวลารายการของรายการอื่น ก็เห็นว่าจะต้องอำลาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทกลับก่อน ว่าวัน ที่ 16 เมษายน 2520 สวนศิษย์หลวงพ่อปาน จะจัดการเริ่มงานฝังลูกนิมิตพระอุโบสถ วันที่ 23 เป็นวันสวดนิมิตเวลากลางคืนวันนั้นจะมีพระธรรมเทศนาหลายธรรมาสน์ นักเทศดีๆทั้งนั้น และวันที่ 24 เป็นวันตัดนิมิตในงานนี้มีพุทธาภิเษกเป็นครั้งสุดท้ายของสวนศิษย์หลวงพ่อปาน จะนิมนต์คณาจารย์พระคุณทรงคุณวุฒิพิเศษมาเป็นกรณีพิเศษแล้วก็จะทำครั้งสุดท้ายต่อไปไม่ทำอีก ยังขอเชิญชวนบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่าน ที่มีโอกาสมาร่วมในงานนี้โดยทั่วถึงกัน ในที่สุดนี้อาตมาก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี